เนื้อติดตัวทำมาค้าขายทำธุรกิจเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเงินทองจะไม่ขาดเปล่าครับเดินทางไปไหนจะมีกำไรกำไรครับ ใครต้องการมาข้างเวทีด่วนเลย มอบให้เฉพาะอยู่ในชุดโนราครับทอดชุดโนราแล้วไม่มอบเร็วครับ หลังจากนี้พี่น้องจะชมนะครับมโนรานักร้องน้องพลับพลึงแล้วก็ชมดนตรีต่อไปเลยครับ เอาด่วนนะครับด่วนนะครับใครสนใจกำไรโนราจะใช้เงินสดก็ได้หรือว่าจะโอนก็ได้นะครับใครไม่พกเงินสดสามารถโอนได้ครับ ส่วนใคร จะจ่ายเงินสดก็ได้ครับได้หมดเลยครับ ด่วนนะครับด่วนนะครับใครถอนกำไรมาด่วนเลยครับ วันนี้ขอบคุณนะครับทีมงาน PC Expo 1990 นะครับโดยเฮปิชาเจออนพร้อมด้วย SPK นะครับแห่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับโดยครูเอพร้อมด้วยน้องๆทีมงานเชื่อได้เลยนะวะ เฮ้ จอภาพสวยๆตรงนี้นะครับภาพคมภาพใสภาพชัดเจนนะครับเหมือนเจ้าของนั่นก็คือสมิธนะครับ มิสเตอร์สมิธ พร้อมไปด้วยตากลองล่อๆกับตาไก่ครับ เฮ้ ชัดชา สามารถฮะ น้องอิด ชายกลาง ขอบคุณน้องอิดขอบคุณชายกลางด้วยนะครับ ชายกลางนะ เฮ้เฮ้เฮ้ ชื่อไม่ส้มกับตัวเลย เอาด่วนนะครับด่วนนะครับใครตอนกำไรมาด่วนเลยครับ มีเวลาน้อยนะครับมีเวลาน้อยเฉพาะได้แต่2-3 นาทีตอนนั้นเองครับเฉพาะอยู่ในชุดโนราครับ
ครับผมนมัสการท่านเจ้าวัดวัดอย่างใหญ่
อ๋อวันนี้นมัสการด้วยนะครับท่านสตางค์นะครับ เจ้าวัดวัดยางใหญ่ก็มานั่งชมโนราแรกคืนว่าเราก็ไปรำที่วัดยางใหญ่ครับ ท่านอาจารย์สตางค์วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนนะครับ พระครู จำไม่ได้ชื่อยาวมากครับ <laughs> จำชื่อ ท่านสตางค์ได้ครับ ใครชื่นชอบแบบโรงครู ต่อเช้าอะไร28 29 30เราเล่นอยู่ที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงครับแล้วก็วันที่3 4 5วันที่5วันที่5 6 7 5 6 7ที่เข้าข้าวกับเข้าข้าวถุงส่งกับ5 6 7แบบโรงครูนะครับแบบโรงครูแบบโบราณครับ ใครชอบเสียงเพลงเสียงดนตรีรอแป๊บเดียวขอบคุณสาวสวยหนังข้างเวทีด้วยนะครับใส่ชุดขาวๆชุดขาวเสื้อดำนั้นนะครับ สาวสวย วันนี้มาจัดทิปให้แดนเซอร์เราใช่ไหม มือปียังวางอยู่นะ ล่อไม่แพ้แดนเซอร์เลย หรือจะเป็นมือกลองดี ลูกสาวของอัยการสายันนะครับอัยการพิเศษภาค 9จังหวัดสงขลาครับ มโนราพลับพลึง ชอบในศิลปะการแสดงมโนรา ร้องเพลง ได้หมดครับ
โอ ว่า โอ ว่า โอ อา นา นาโอเอ ว่านาโอยอลือ โอ ลือยอรักงาม งามโออา นา นานาโอเอ ขอบคุณค่ะ ค่ะกาก่อนอื่นนะคะหลวงพ่อพลึงกากราบนมัสการไปยังเจ้าอาวาสของวัดอย่างใหญ่นะคะก็คือ
ฐานสตางค์
ฐานสตางค์นะคะแล้วก็ที่ลืมจะไม่ได้นะคะกากราบสวัสดีไปยังเจ้าภาพก็คือเฮียปรีชาแล้วก็เจโอนนะคะ
ครับ ถูกต้อง
แล้วก็เทสำคัญมากๆเลยค่ะบัตรค่ะ
ค่ะ
การหลวงพ่อพลึงกราบสวัสดีไปยังพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้นะคะ
จ้า
ก่อนอื่นมาแนะนำตัวกันก่อนนะคะ ชื่อเด็กหญิงทอแสงจันทร์พรแสงทับทองค่ะชื่อเล่นชื่อน้องพลับพลึงกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนอนุบาลเรวดีจังหวัดพัทลุงค่ะ
ครับนี่
ขอบคุณคะ
โรงเรียน่อนุบาลเรวดีเนี่ยก็สอนกี่ภาษา
เขาสอน3ภาษาค่ะ
ภาษาได้มั้ง
มีภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนค่ะ
สอนภาษาไทยกันเนี่ย
สอนค่ะ
เฮ้ยย่าไม่น่าเชื่อสอนภาษาไทยกันแนะนำตัวแบบภาษาอังกฤษ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวคนที่ไม่เชื่อวันแรกได้
Hello everyone, my name is Tho Seng Chan Pon Seng Thap Thong. You can call me Plup Phlung. I am studying in P5/1. I am studying at Rewadi Kindergarten School. Thank you.
นี
ประมาณนี้ค่ะ
่ หลายคนมึนใช่ไหมมึนใช่ไหมมึนใช่ไหมโดยน้องพืชมึนไปเลยฟังไม่ออกละสิ ไม่ใช่แต่สู้เราก็มึน อันนี้รางวัลรางวัลน้องรางวัล
รางวัลมากค่ะบัตรค่ะ
อ๋อรางวัลมา
ขอบคุณค่ะ ของอาจารย์สตางค์ค่ะ
อ๋อฐานสตางค์
ค่ะตาละลิวตาละลิวปลิวมา
อ๋อ คนนี้มาเจอเบิ้ล
ลิวมาลอยมาตามลม
อ๋อไม่ใช่
ใบรอยท่านสตางค์เคยส้มมายืนชื่นชมให้ลูกพลับพลึงเอ้
เอ้ย
ย ห้อมใบไอไรมันห้อมมาลาวโด
เอาก่อน รับก่อนรับก่อนเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยว
ห้อมมาลาวโด ใบโตโตใครโชว์พามาเอาอาบัตเฮอท่านสตางค์พามา
เอ
ตาละพุมตาละพุมมาริน
อ เฮ้ย
ตาละพุมตาละพุมมารินเชยแต่กินว่าเกสรมาลามาลาว่าเกสรมาลาอาบัตเฮอท่านก็ชอบโนราชอบยาแม่ท่านให้รางวัลมา
ชะ ชะ เฮ้ย เอ้ยมาแล้วมาแล้วน้องมาแล้ว
ขอบคุณสำหรับรางวัลนะคะ
ครับอันนี้มาแล้ว
ห้อมดอกไอไรมันห้อมมาแล้วโด
หอมไรหอมไร
ห้อมมาแล้วโดพวงโตโตใครโชว์พามาอบัดเออแม่คนสวยพามา ตาละพุมตาละพุมมาริ นแต่ละภูมิแต่ละภูมิมารินเชยแต่กลิ่นว่าเกสรมาลามาลา เกสรมาลาบัดเธอแม่ก็ชอบโนราชอบแล้วพอแม่ให้รางวัลมา
เอ้ย
ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยนะคะ
ครับพี่สาวผมไม่อยากได้มาเลยอ่ะเอ้ยพี่สาวสาว
มึงกันป่วงรีดมึงกันป่วงรีด
เออไม่เอา ชื่อได้คนนี้ชื่อได้รู้จักไหม ชื่อได้นะ คือผมไม่อยากได้มาเลยแต่ผมอยากได้นาฬิกาสวยดี ทำพื้นได้ว่าแบบนั้น
อันนี้ฝากไว้ก่อนนะคะ
โอ้ยอันนี้ฝากไว้ไหมคะ
ไม่ปลื้อค่ะ
เอาไม่ปลื้อนะ ห่วงกันแล้วมันนะ
การช่วงนี้เป็นช่วงของน้องพลับพลึงมาสืบสานสืบกอต่อยอดวัฒนธรรมนะคะการเล็กเดียวพอแม่แม่ก็ได้เล่ลูกพลับพลึงร่ำไปแล้วการต่อไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาเล่ลูกพลับพลึงว่าบทว่ากลอนกันก่อนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก้อนนี่ว่าบทว่ากลอนค่ะบัดค่ะ
จ้า
พลับพลึงอันตั้งใจว่าคืนนี้ลูกพลับพลึงอีเซกาท่าก่อนว่าบทว่ากลอนแหละค่ะ
ค่ะท่าอะไรคะ
ค่ะถ้าคุณแพ้นค่ะเดี๋ยวกันไม่เซกนี้เดี๋ยวพอแม่แม่อีไม่รักลูกพลับพลึงจะลาว
จ้า
<coughs> โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย เพียงพอได้ทองขาต้าแล้วมันดีต่อใจไหมมันดีต่อใจ
เออเอา
ช่วงนี้มาเล่ลูกพลับพลึงรายหน้าเตรทำบอสกันก่อนนะคะแต่ว่าก้อนนี่ว่าบอสว่ากลอนนี่ต้องทำหน้าทำตาน่ารักสักนิดแม่
ค่ะ เหรอ
เลี่ยมบอกว่าโยหน้าเวทีให้ทำให้เต็มที่ไม่ต้องห่วงสวยเพราะฉะนั้นดนตรีมา
มาดนตรีมา เฮ้ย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  อ่ะ ชะ ชะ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 โอ้ อ่ะ ฮะฮะฮะ
เอ้ยนาโอนาเอนาเวน้องว่าน่ารัก โลกโคยึด
หยุดใจละ
โลกพับพลึงอยากอีถามนี่ข้าว่าเอ็นนาเอ็นตาโลกพับพลึงถึงอันรักสักฮิตเอ็นดูสักฮิตมาอะค่ะถ้ารักก็เสียงปรบมือดังๆที่ได้มาค่ะ
อ๋อรักกันลุย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
เท้านี้โลกพับพลึงก็มีกำลังใจว่าบอสโตแล้วแม่
เออ
นาเอ้ย รักยามป่าชะนีแม่นางชม
น้องเอ๋ยน่ารักยามป่าชะนีแม่นางชม
สาลิกาเนื้อเกลียงมาสับเสียงกลมกลมมานั่งแต่งคารมแม่เคย
กลมกลม อ๋อน้องเอ๋ยกลมกลมนางแต่งคารมแม่เคยเห็น
เดซาลิกาจะโนรีตัวนี้แหละแม่โนรี
โนรี โนรี
บินมาถึงนี่แรกวันเย็น
ว่าน้องเอ๋ยโนรีบินมาถึงนี้แรกวันเย็น
อ๋อนานแล้วนะแม่ บางคนแล้วก็ไม่เคยเห็นวันนี้ชมเล่นเจ้าโนร
น้องีเอ๋ยไม่เคยเห็นวันนี้ชมเล่นเจ้าโนร
พระพลึงนางนึกนึกนึกให้นึกแล้วไว้เสียได้เทดอกรักมาบ้านใกล้มือพี
ี อ๋อน้องเอ๋ยเสียดายดอกรักมาบ้านไกลมือพี
่ มาพบกัน่คืนเดียวเท่านี้ได้ชมได้เลยลูกคืนเดียวเท่านี้พรุ่งนี้ต้องลากลับเวียง
เท่านี้ อ๋อน้องเอ๋ยเท้านี้พรุ่งนี้จะลากลับเวียง
พลับพลึงไปแล้
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะเฮ้ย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 ยะ
ว
ชะ
แม่พลับพลึงไปแล้วให้แม่ยังแววอยู่แต่เสียง
ไปแล้ว น้องเอ๋ยไปแล้วให้เมยังแววแต่เสียง
พรุ่งนี้จะลากลับเวียงให้แววแต่เสียงเจ้าโนร
กลับเวียง น้องเอ๋ยกลับเวียงให้แววแต่เสียงเจ้าโนดี
ี ว่า สักทีก็ลาวเลยลูกจะเข้ามานั่ง
ออกข้ามานัง
นั่งแล้วพันหน้าไปข้างออก
ข้างออก
นั่งชมดอกแม่จำป
เอาว่าพันนาข้างออกนางชมดอกนะว่าจำปีน้องเฮ้อชมดอกจำปีแล้วน้องชมดอกนี่ว่าจำปีพันนาไปข้างออกชมดอกจำป
ี ออกมาเอ้ยทูลว่าลูกจะทำว่ามา
ี อ๋อนี่ทำมา
คุณพ่อนักมา
พอเออก็มา
คุณแม่ละก็มา
ใจแล้วแม่มา
พระพลึงนักมา
ปรับปลึงก็มา
มาได้มานั่ง
อ๋อนี่ทำนาง
นั่งแล้วทำพัน
นี่ว่าทำพัน
พันเดพันนา
พันในพันนา
พันเดพันนา
นี่แหละพันนา
อเดทำว่าข้าง
นี่ทำเป็นข้าง
พันนี้ก็ข้าง
เออนี่ทำข้าง
ไปข้างโดข้างออก
ข้างในข้างออก
อเดข้างโดออก
นู่ข้างนั้นออก
อทำเดว่าชม
นี่ว่าทำชม
อชมเดชมดอก
ชมในชมดอก
อชมเดชมดอก
แล้วชมดอก
อดอกนี้จำปีอจำปีเดมานี่มาเดนังเดนังพันนาพันนาอเดข้างเดข้างโดออกโดออกเดชมเดชมอนานดอกนี่ดอกจำปีจำปีพันนาข้างออกชมดอกจำป
ไอ้ยะ ไอ้ยะ นี่มา นี่มา นี่นาง นี่นาง พันนาพันนา นี่ข้าง นี่ข้าง ออก ออก งู ไอ้ยะ เอาว่าพันนาข้างออกนางชมดอกนะว่าจำปีน้องเออชมดอกจำปีแล้วน้องชมดอกนี่ว่าจำปีพันนาไปข้างออกชมดอกจำป
ี ว่ารับีค่าชมดอกจำปีละน้อง
ชมดอกจำปีพันนาไปข้างออกชมดอกจำปี
สักทีก็แล้วโลกจะทำว่าปากแต่ปากนี้ปากน้ำมันสวยไหมปากน้ำ
อันนี้ทำปาก ทำแล้วปากน้ำ ช่วยแล้วปากน้ำ
ทำเดว่าเมือง
เนื้อว่าเมือง
นี่ทำว่าเมือง
ทำแล้วเป็นเมือง
เมืองโดเมืองบี
เมืองในเมืองบี
โดเมืองนักกระบี่
นู่เมืองกระบี่
มันยังเดยังมี
นี่ว่ายังมี
ยังเดยังมี
นี่แล้วยังมี
ยังมีแหลมส้นแหลมส้นปากน้ำปากน้ำเมืองบีเมืองบียังมียังมีแหลมส้นแหลมส้นทำปากน้ำเมืองกระบี่มันยังมีแหลมส้น
แหลมซน แหลมซน ปากน้ำ ปากน้ำ เมืองบีเมืองบี ยังมี ยังมี เอาว่าปากน้ำเมืองบีมันยังมีแต่แหลมซนน้องยังมีแหลมซนและน้องยังมีแหลมซนทำปากน้ำเมืองกระบี่มันยังมีแหลมซน
สักทีก็เราจะทำให้สนุก
ทำแล้วสนุก
อันนี้ทำสนุก
ทำสนุก
ทุกเดทุกคน
ทำไปทุกคน
ทุกเดทุกคน
ใช้แล้วทุกคน
ตายเดตอนส้น
ตายในตอนซน
ตอนเดตอนส้น
อว่าตอนซน
ล้วนเดล้วนทรายล้วนทรายสนุก
ล้วนทราย ล้วนทราย สนุก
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 ทุกคนทุกคนตายส้นตายส้นล้วนทรายล้วนทรายทำสนุกกันทุกคนตายตอนส้นล้วนทราย
ทุกคน ทุกคน ตายซน ตายซน เอาว่าสนุกทุกคนตายตอนซนมาล้วนทรายน้องตอนซนล้วนทรายและน้องตอนซนล้วนทรายสนุกไปทุกคนตายตอนซนล้วนทราย
ขอบคุณค่ะ
นั่นปรบมือหน้าแน่นเลยครับ
ค่ะก็คือนี่นอกจากทารำแล้วก็คำกลอนแล้วโลกพลับพลึงก็ยังมีเพลงช้าๆหวานๆมาฝากพ่อแม่แม่ทุกๆท่านกันนะคะ